สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะพามาส่องโค้ด หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วนะครับ เป็นโค้ด เลขโค้ดนะครับผม สำหรับเลขโค้ดที่ อยู่ที่ใต้ฐานนะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับ8463นะครับ เห็นไหมครับผม โค้ดที่ผมได้มาครับ เอาไปซื้อหวยได้นะครับ8463 อันนี้เป็นหลวงปู่หมูพลิกแผ่นดินหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วนะครับ ที่ผมมาได้มาจากพี่ท่านหนึ่งครับ บูชาต่อกันมา ก็รับประกันแท้ 100% นะครับผม รูปแบบก็ตามนี้ครับ มีเขี้ยวแก้วติดมาด้วยนะครับผม ก็เป็นทรงสวยๆ เป็นเนื้อตะกั่วของพันปีนะครับอันนี้เป็นรุ่น2ครับที่ผมได้มา ก็จะมารีวิวให้ท่านได้ชมรูปลักษณะ ก็เลข4683นะครับผม ท่านใดที่ชอบ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ลองเอาไปดูนะครับผม หมูหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ว นะครับผม รุ่น2ครับผม สวยๆครับผม หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วครับ หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วก็คือแกมีเขี้ยวแก้วอยู่ที่ใต้เพดานปากของแกนะครับผม มาตั้งแต่เกิดนะครับ อันนี้ ของผมอันนี้เป็น พญาหมูพลิกแผ่นดินครับ หรือพญาหมูเผือกเขี้ยวแก้วนั่นเองครับผม รุ่นครอบเศียรพระลักษณ์ปี50นะครับผม ซึ่งพญาหมูพลิกแผ่นดินนี่สุดยอดเรื่องวิชาพลิกชะตาชีวิตจากร้ายให้กลายเป็นดีนะครับ อุดมไปช่วยโชคลาภเงินทองครับ ทำมาหากินคล่องเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ฤทธิเดชแรงมีประสบการณ์คุ้มครองแบบเหนียว เหนียวเหนียวครับผม อยู่ยงคงกระพันนั่นเองครับผมพูดง่ายๆ หลวงปู่กาหลงนี่เกะสร้างที่วัด เขาแหลมอำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วนะครับผม ท่านเป็นพระเถระอาจารย์ผู้มีอำนาจและประกาศสิทธิ์ด้วยเขี้ยวแก้วที่ ใต้เพดานปากอย่างที่ผมได้กล่าวไว้ในช่วงแรกนะครับ สำหรับคาถาที่ไว้บูชาสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีคาถาหรือ ต้องการคาถาที่ไว้บูชาผมมีคาถามาให้ด้วยนะครับผม คาถาก่อนอื่นเราก็ ตั้งนะโมสามจบก่อนครับแล้วก็ บริกรรมคาถานี้นะครับผม นะมะพะทะนะมะพะเต ปิเรปิเร มะระเปีย ปิ ปานิมะ โหกังกะหังกะ นะโมพุทธายะตันติอันตันโต นะโมอุดอะผิดอะคงอะคงอะนะครับ ท่องบริกรรมคาถานี้ทั้งหมด7รอบนะครับแล้วก็ต่อด้วย การเสกด้วยคาถานี้อีก7รอบนะครับ เอสะ มะสุ มุมุทะหะ หุหะทะหะ แล้วก็บริกรรมด้วยคาถานี้อีก7รอบนะครับผม สำหรับท่านที่ยังไม่มีคาถาหรือต้องการคาถาไว้บูชานะครับผม หรือท่านใด ที่มีแล้วก็ น่าจะท่องกันได้แล้วนะครับผม ไม่ว่าเราจะพกพญาหมูพลิกแผ่นดินไปนะที่ไหนก็ตามหรือบูชาอยู่กับบ้านนะครับ การที่เราจะบริกรรมคาถานั้น เราก่อนอื่นเราต้องสร้างสมาธิเราให้มั่นคงครับทำจิตใจให้เป็นหนึ่ง ทำจิตใจให้แข็งกล้าอาจฮึกเหิม แล้วเราค่อยบริกรรมคาถาอย่างที่ผมว่าไว้ ทั้งสองบท ด้วยจิตอันเป็นสมาธิ เมื่อบริกรรมคาถาเรียบร้อยให้ตั้งจิตอธิษฐานตามเจตที่เราปรารถนาประสงค์ สิ่งใดเราก็ต้องตั้งจิตตั้งใจให้แน่วแน่ อำนาจแห่งพระวราอวตารนี้ สามารถส่งเสริมให้ท่านมีชีวิตรุ่งโรจน์มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ทั้งขับไล่สิ่งไม่ดีขจัดความเลวร้ายทั้งปวงในชีวิต ผู้คนที่จะมาคิดร้ายต่อเราก็จะแพ้ภัยตัวเอง แม้ขอโชคลาภก็ได้ตามความต้องการ คุณของพระวราอวตารนี้ มีมากสุด พรรณนา อธิษฐานสิ่งใดตั้งใจ อาจสำเร็จดังหวัง นอกจากนี้ คุณแห่งพญาหมูพลิกแผ่นดินยังดี ในทางเมตตามหานิยมเรื่องอยู่ยงคงกระพันเหนียวแน่น แคล้วคลาดปลอดภัยหลวงปู่ท่านได้เคยกล่าวไว้ว่าหาก ใคร พกพญาหมูพลิกแผ่นดินนี้จะไม่มีวันตายโหงรอดพ้นจากอุบัติเหตุต่างๆทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศ พระวราอวตารนี้ จึงดีดังแก้วสารพัดนึก เครื่องรางคุ้มครองนำโชคเมตตา อย่างครบครันนับเป็นศาสตร์แห่ง การสร้างวัตถุมงคล ที่หาได้ยากนะครับในปัจจุบันนี้ ในคัมภีร์ อันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าตามคัมภีร์ที่เกี่ยวกับหมูอวตารพลิกแผ่นดินนะครับผม ในคัมภีร์โบราณ ความเป็นมาของพญาหมูพลิกแผ่นดินในคัมภีร์ ของลัทธิ พราหมณ์ในสมัยกว่าพันปีที่แล้ว เมื่อปฐมกับโลกถูกลุกลามด้วยอสูรผู้ทรงฤทธิ์ อสูรบางตนได้บำเพ็ญตบะ อย่างแก่งกล้าจนได้รับประทานพรจากพระผู้เป็นเจ้า ในครั้งนั้นมีอสูรนามหนึ่งว่าหิรัญยักษ์ได้บำเพ็ญตบะ จนมีบารมีแก่งกล้าทูลขอพระผู้เป็นเจ้าให้มีฤทธิ์เหนือกว่าใครๆในสามโลก เมื่อพระผู้เป็นเจ้าได้ ประทานพรให้แล้ว ก็มีความกำเริบเสบสาร เที่ยวละลานไปทั้งสามโลก จนที่สุดกำเริบหนักเข้าไป ถึงกับม้วนแผ่นดินมนุษย์เข้าไว้ที่ใต้รักแร้ แล้วมุดหาย ไปอย่างใต้เพดาน ทำให้โลก โลกา ผู้คนและสัตว์ทั้งหลายตายเกลื่อน ร้อนถึงพระนารายณ์ผู้เป็นเจ้า ผู้ผดุงความดีผู้มีหน้าที่รักษาโลกมิให้ดับสูญ ก่อนถึงอันสมควร ด้วยเหตุนี้พระนารายณ์ผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นเทพ ปราบจึงได้ อวตารตนลงมาเป็นพญาหมูเผือก เขี้ยวแก้วหรือเรียกว่าพระ วราหาวตาร พญาหมูเผือกเขี้ยวแก้วมีลักษณะอันเป็นพญา สัตว์ดังนี้คือ มีร่างกายใหญ่กว่า10 โยชน์สูง100 โยชน์ มีเสียงดังกัมปนาทแสดงแสงสายตาเหมือนฟ้าแลบมีแสง ประกายที่เปล่งออกมาดั่งแสงพระอาทิตย์ ได้เที่ยวสืบค้นหาหิรัญยักษ์ที่มุดไปใต้เพดานบาดาลนั้น เมื่อพบกับเหล่ายักษ์เหล่านั้นก็ได้ไล่ขวิด จน เป็นจำนวนมากจนในที่สุด ก็ได้สังหารหิรัญยักษ์สิ้นชีวิต จากนั้นได้ใช้เขี้ยวแก้วบ้างก็ว่าเขี้ยวเพชร งัดแผ่นพื้นพระสุธาขึ้นมาจากใต้บาดาลบนพื้นโลกตามเดิม เดิมทำให้แผ่นดินทั้งสี่ทวีป เป็นปกติอันเป็น จบภารกิจแห่งพระองค์จึงได้กลับร่างเป็นพระนารายณ์อีกครั้ง และได้ให้พรแก่มนุษย์และฤาษีทั้งหลายให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม แล้วจึงได้เสด็จกลับไป บรรทมสินอยู่เหนือ หลังพระอนันตนาคราช ยังมหาสมุทรน้ำนมอันเป็นแดนทิพย์ต่อไปดังเดิม หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วนั้น ท่านมีความเกี่ยวพันกับหมูป่า มาด้วยเช่นกัน เล่าว่าในปีสมัย 2500 ท่านเลี้ยงหมูป่าไว้ตัวหนึ่ง มีลักษณะแปลกเพราะมีถึง8เขี้ยว ยาวโง้งออกมาจาก ปาก มีขนสีทองแดง มีนิสัยดุมันทำหน้าที่เฝ้ากุฏิให้หลวงปู่เสมอมา หากใครแปลกหน้าเข้ามาใกล้มันก็จะไล่ขวิดสุดชีวิตทำให้คนแถวนั้น กลัวกันมาก หลายครั้งที่หมูป่าของหลวงปู่ได้ไปขวิดควายของชาวบ้านล้มตายหลายตัว ชาวบ้านก็เกิดความ เสียหายต่างพากันโกรธแค้นเจ้าหมู เอาปืนลูกซองมาไล่ยิงบ่อยๆ แต่ก็ไม่สามารถทำร้าย หมูป่าได้เพราะปืนยิงไม่ออก ทั้งที่ เจ้าหมูป่าตัวนี้ มีดีในตัวและ หลวงปู่ท่านเสกคาถาคุ้มครองไว้ด้วย มันจึงรอดตาย จากการโดนยิงหลายครั้ง หมูป่าตัวนี้ ถึงแม้จะดุกับชาวบ้านด้วย แต่ว่ากับหลวงปู่นั้นเชื่องและชอบประจบ หลวงปู่หลายครั้งยามที่หลวงปู่ไปบิณฑบาตก็จะเดินตามไปด้วย และยังทำหน้าที่เฝ้ากุฏิให้หลวงปู่อีกด้วย มันชอบนอนอยู่เฝ้าอยู่หน้ากุฏิของหลวงปู่ หลายครั้งหากมีใครเข้ามายามวิกาล มันจะร้องเสียงดังเพื่อให้ทุกคนในวัดตื่นและมันก็ไล่ขวิด จนให้ชาวบ้านเข็ดขยาด ไม่กล้าเข้าใกล้หากจะเข้ามาก็ต้องมองหา เจ้าหมูป่าตัวนี้ก่อน เพราะ ไม่กล้าเสี่ยงกับมัน พฤติกรรมของมันทำให้ชาวบ้าน ใช้ปืนใช้ของ มีคมมาแทง แต่ก็ไม่สามารถทำร้ายหมูป่าตัวนี้ได้ ในที่สุด มันก็ตายด้วยการสิ้นอายุขัยของมัน นอกจากนี้ในสมัยที่ท่านยังเป็นอาจารย์สักยันต์นั้น หนึ่งในยันต์สุดขลังที่เชี่ยวชาญที่สุดคือยันต์หมูโทนทองแดง ซึ่งดีทางอยู่ยงคงกระพันเหนียวแน่นป้องกันเขี้ยวงา ยันหมูพลิกแผ่นดิน ซึ่งดีทางคุ้มครองและพลิกชะตาชีวิตให้ดีขึ้นจากร้ายกลายเป็นดี และยันที่พิเศษสุดคือยันพญา หมูป่าเชิญธงเด่นทาง อำนาจคุ้มครองคนมาก เป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไป สำหรับยันหมูต่างๆเหล่านี้หลวงปู่กาหลงท่านเรียนมาจาก พระอาจารย์สายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า และใช้ยันนี้ให้ลูกศิษย์ มาสักให้ลูกศิษย์มากว่า56 ปีแล้ว ได้ค่าครูมาสร้างโบสถ์ทั้งหมด8หลัง แล้วแสดงว่าหลวง ปู่กาหลงท่านเป็นเชี่ยวชาญ ด้านยันพญาหมูนี้จริงๆ และสำหรับเคล็ดวิชาการสร้างวัตถุมงคลรูปแบบของพญาหมูนี้ ตามตำราโบราณกล่าวว่าอาจารย์ที่ สร้างได้เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ นั้นจะต้องเคยมีความสัมพันธ์ หรือเคยเลี้ยงหมูโทน ที่ฆ่าไม่ตาย เคยเป็นอาจารย์สักยันต์หมูมาก่อน จึงจะสามารถสร้างวัตถุมงคลนี้ได้อย่างมีฤทธิ์เข้มขลัง นี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆที่ผมได้ศึกษามานะครับผม ยังไงก็ช่วยกดติดตามและกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะติดตามเพจของผม เดี๋ยวผมจะมีอะไรดีๆ หรือประวัติที่ผมได้หามาได้ ผมก็จะมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคย ผมก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม